ลองเจ้านี้ลองเจ้านี้
น้ำพริกตาแดงเหมือนกันน้ำพริกเหมือนบ้านเรา
ไม่ใช่ไอ้น่ะไอ้
เหมือนกันเหมือนกัน เหมือนกัน
คืออะไร
จิ้ม
อันนี้อะเทาตัวนี้
อ๋อกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม
อันนี้อะเทา
อ่ะแล้วอันนี้อ่ะ อันเดียวกัน ทำไมถึงจะไม่อันเดียวกัน
ไม่รู้ เนาะเราไม่
มันไม่กินอ่ะ
ไม่กิน ไม่กินจริง ไม่กินเหมือนบ้านเรา เค็ม ของเราอร่อย
อืม
ไม่กิน
โอ้อันนี้หนังวัวหนังวัวหนังควายใช่ไหม
หนังควายผีอะ หนังควายหนังวัว น่าจะมี
อันนี้น้ำพริกตาแดงอะไรเป็นออก เมื่อกี้น้ำพริกตาแดงเป็นออก
เอารู้นะ
ยังกินของอยู่เลยเดินนอน
เขาจะใส่
กินปลา
อืม
ถูกแป้งเดือดนี่
ก็ได้ นี่คือตลาดเช้า
ไอ้ร้านเมื่อกี้น่ากินเนาะคนซื้อเยอะเลยอ่ะไอ้เฝออะไรเนี่ย
อืม
นี่ไง โจ๊ก ไม่ใช่ที่เรากินเมื่อวาน
เรียกผักอะไร
นี่ไง
อันนี้คือ
ไอ้นี่ไงไอ้อุปกรณ์ทำเฝอทำข้าวเปียกอ่ะเนี่ย
อ๋อเขาขายเป็นชุด
ข้าวเปียกบ้านเราเรียก อะไร ก็ที่เราใส่ไปในเฝอไง เขาขายกันแบบนี้กันเยอะเลยเนาะ
เงินเก็บเงินรู้
นี่ไงเขากิน ขายน้ำมันหมูด้วยเอาไหม
เอาไปทำอะไร
ทอดไข่อะอร่อยไหม ไปบ้าน เออหกไม่หกตั้งแต่ในรถพี่เมื่อกี้แล้วโดนด่าแล้ว
นี่ข้าวจี่
ไหน
เนี่ย
อ๋อ นี่ไงข้าวเหนียวอ่ะพี่
ข้าวเหนียวปิ้ง
เออ
ข้าวเหนียวปิ้งของจริง
ทำไมเราไม่ซื้ออ่ะ นู่นน่ะรอคิวยาว จริงเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อไปปลายตลาดก็ได้ หิ้วไก่
อืม ครับเอง
อันนั้นเป็นอย่าง
เนื้
เหนียวเนาะ
อย่าง
หั่นหน้าเหนียวนะ หั่นแนวเดียวกันหั่นผิดแนว
ถ้าเรา เดินมามันจะเข้ามาข้าง
คนจะซื้อข้าวเหนียว อันนี้คือ อันนี้อหย่างอ่ะ อันนี้หมกอะไรปลา ปลากับหมกไข่ ข้าวเหนียวป่ะจ๊ะ ข้าวเหนียวหมด อ๋อ ปลาหมกไข่
หมกไข่คืออะไร
ข้าวเหนียว
อะไรกันนะเนี่ย
สาย
ว่าไอ้ครั้งเวลาแบ่งคนอ่ะชอบใช้ผิดล็อก
อืม
เหมือนที่เราพักไว้เห็นปะเขามีเป็นช่องเป็นช่องช่อง
อืม
นี่ขนมกล้วย
ขนมเหมือนเมื่อวาน ขนมที่เป็นห่อ
เขาน่าจะทำนานนะ
อืมเพราะว่ามันใจ
เพราะพอเราวิ่งเสร็จมันก็เลยเซ็งๆไป
อ๋ออยากได้ซุปหน่อไม้
จะกีบ จ้ะ เอ้ยอย่างนี้จะบาท แบบเขาจะบาท เอากีบกีบ อันนี้ กี่กีบ 10,000 10,000
10,000ใช่ไหม10,000
สาวพัน
มันมีไปชงยังไงเนี่ย ชงยังไงชงยังไง อ๋อแบบนั้นก็เอา ที่ใส่น้ำ
ไอหมูทอดนี่แหละบ้านเรา ไอหมูย่าง
อืม
ซื้อหมูส้มเหมือเบียงอะ
ซื้อหมูทอด เผื่อไว้เสบียงไว้ตอนนั่ง
อ๋อตอนนั่งรถไป
เออ
อันนี้คืออะไรครับหนังอะไรครับ
จะเป็นแหนม
แหนมหมูอันนี้หมูใช่ไหม
โดยหมูจะเป็นหนังบ้านนะ ลาบปลา
เออ ขายยังไงครับเนี่ย
15,000 20,000อันนี้เส้นถ้าเป็นบาท30 40 บาท อันนี้ยำ อ๋อพวกเส้น
แต่
ก็จะให้แม่พัดได้หน่อย ขอบใจ
เป็นไงได้อะไร หมกหมกเหรอ
ไอแหนมแหนม
เออนั่นแหละที่นุชบอกอ่ะแนมปลาแนม
ไม่รู้
ปลาแนม
ไม่ใช่
เออ มันไม่ค่อยมีขายปลาแนมอ่ะ
แหนมไม่ใช่ปลาแหนม
แหนมมันคือปลารวมก็ชื่อมันชื่อว่าปลาแนมจะอะไรอ่ะ จะเอาคำตอบอะไรดี
มาแล้วออกซ้าย
รอใครคะ
เราต้องออกซ้าย
เอาอะไรอีกไหม
ต้อม เกินรถ300เนี่ยไปลงจุ่มคลองแกเอาให้10,000ต้อม
อันนี้ข้าวจี่
ข้าวจี่ ใบละ10 บาทค่ะแม่ตุ้ม กี่กีบใบหนึ่ง5,000 กีบ
5,000
10,000เรานั่งไป หลวงไอ้นั่งไปน่าน ครึ่งทาง
เออเอาให้หมดเลย
ใช่ที่ลงทุนไว้เพราะว่ามันในป่าไงจำได้ไหม
อ๋อ
มัน6 ชั่วโมง
มันในป่า
อืม
เท่าไหร่ละ อันนั้นคืออะไรเขา
ก็จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งไข่
อ๋อแจว
เออตัวนี้จะเป็นจิ้มน้ำปูข้าวแจ่วก็จะแถมให้ไหมคะแถมให้
ได้ไหมเท่าไหร่ครับ
เบิ่งจะพอละหกหก30,000เจลแถม
30,000 30,000อ่ะ30,000ใช่ไหมอันนี้50,000ได้ทอน30,000
อันนี้อะไรอะเกียร์
นะ
ไม้เท่าไหร่
ไม้ละ10 บาท
อ๋อ
ผม30,000นะผมซื้อ 30,000เลย
เออหกไม้30,000
นั่งรถพอดี ถึงน่าน โอ้ปลา
พอไหมข้าวเหนียวเอาอีกปะ
อ้าวข้าวเหนียวขายยังไงอ่ะ
ข้าวเหนียวจะบาท
อ้าว
พอ
บอกเจี๊ยบอ้าว
ไม่กิน เอาให้กิน
อะไร
ลองชิมให้ชิมก่อน
ยังไม่ได้ชิม
เออ
มันจะ work ไหมเนี่ยดูได้
อะไรอ่ะ
เย็นเจี๊ยบเลยเจี๊ยบ
อ๋อ
ก็ต้มธรรมดาเอง
ไม่เขาใส่ตู้เย็น
อ้าวมันทำไมมันเป็นยางอ่ะ
ไม่ลองดูดมดู
ไม่ถ้าเป็นยางมันไม่ใช่แล้วก็ถ้าข้าวเหนียวเป็นยางอ่ะ
อันนี้5,000อันนี้10,000
เหมือนข้าวอันนั้นของเราอ่ะ
ไป ถังขยะ เอาไปเวฟ
รอดละ รอดแล้วนะ ใครอยู่ในป่าในเขาเตรียมตัวนะ
อันนี้ เจี๊ยบต้องกินเลยนะอย่าวันได้นะเพราะมันเป็นยาง
เออผม
มันเป็นเหมือนข้าวต้มแล้วก็
เดี๋ยวก็มื้อเช้าเดี๋ยวก็
มันใกล้จะนั่นแหละเนาะโอเคได้จัดเลยอันเช้าอิ่ม
บอกแล้ว
กับกาแฟ
บอกพี่ยูริก็หาว่านุชว่า บอกบ้านนี้เขาชอบขายของเขาเน่าเขาอยู่กันได้ไง อยู่กินกันยาก เมื่อวานเรามาวิ่งอ่ะขนมก็เน่า
เออ ใช่
แล้วมาแล้วเขานุชก็ซื้อซาลาเปาจากเตาเลยนะหมูเน่า
<laughs>
เออคือเขาแบบ
กินกันได้ไงมนุษย์
เขาไม่ได้สุขอนามัยมากมายอ่ะเขาทำก็เพื่อมาขายให้ทันเงี้ย ทำแต่เมื่อคืนเนี้ยข้ามวันอ่ะของค้างคืนอ่ะ แต่ว่าเขาเป็น